สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Hyper Fumetsu Gashat and Zombie Maximum Gashat นั่นเอง สำหรับไอเทมชุดนี้นะครับก็เป็นไอเทมที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น Mask Rider Genmu Hyper Fumetsu Gamer ซึ่งก็เป็นร่างที่ปรากฏตัวใน Mask Rider Outsiders นะครับ โอเค นั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูรายละเอียดของกล่องกันเลย มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีภาพของกาแชททั้ง 2 ชิ้นนะครับติดตั้งลงบน Gamer Driver เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับภาพของ Mask Rider Genmu Hyper Fumetsu Gamer ด้วยนะครับ นี่เท่มากๆเลย มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นภาพของ Hyper Fumetsu Gashat นะครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นภาพของ Zombie Maximum Gashat นะครับ นี่เลย ด้านบนนะครับก็จะเป็นดวงตาของ Mask Rider Genmu Hyper Fumetsu Gamer แบบเท่ๆเลยนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านหลังนะครับก็เป็นภาพสวยๆนะ โอเค นั้นเราก็ไปแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลยนะครับ มาเริ่มดูกันที่ Zombie Maximum Gashat กันเลยนะครับสำหรับกาแชทชิ้นนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับผมทุกคน เนี่ยมันมาเป็นแบบธีมสีของเกนมุร่างซอมบี้เลยนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด detail ใกล้ๆนะครับผม นี่ความสวยสดงดงามนะครับ คือแบบชอบมากนะครับผม กาแชทอันนี้นะ แล้วก็ตรงหัวของเกนมุตรงนี้มันมีการปั้นใหม่ให้เป็นร่างซอมบี้ด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผม เนี่ยลองกดลงไปดูนะครับปึ๊บนี่กดลงไปก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สามารถกดขึ้นมาได้ด้วยการกดปุ่มตรงนี้นะครับผมนี่ก็หน้าก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับปึ๊บซึ่งปุ่มกดเล่นเสียงหลักๆเนี่ยก็คือปุ่มนี้นะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเสียงของกาแชทชิ้นนี้กันเลยนะครับ
ついに禁断のゲームの封印を解く時が来た。見つけたんだよ。私の才能が目指す次のレベルをね。君は私の願いを知っているだろう。私が目指す次のレベルが全員を倒すことではないことを。つむりとやら神を信じれば願いは叶うか。ならば私は神の名を捨て願うとしよう。 <laughs> すべて私の計画通り。私が人間に戻れる最後のピースは神の力だった。君には感謝しておこう。人工知能がシンギュラリティによって進化を果たすというのなら、私は私の才能で成し遂げる。私の才能を宿した命を生み、育み、進化させる。ダンクロトのシンギュラリティを。ただの子供ではない。私の子供だ。 <laughs> そんなものは私の才能で叶えるから必要ない。
มาดู Hyper Fumetsu Gashat กันต่อนะครับสำหรับกาแชทชิ้นนี้เนี่ยก็มีความสวยสดงดงามสุดๆเลยนะครับผมนี่ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับ Hyper Muteki ของ Masked Rider Ex-Aid นะ มาครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail ใกล้ๆกันดีกว่านี่โอ้โหคือแบบงดงามมากๆแถมสติกเกอร์เนี่ยมีความวิบวับวิบวับด้วยนะครับผมทุกคนเนี่ยมันแบบโอ้โหสุดยอด สวยสดงดงามมากนะครับ แล้วก็ปุ่มกดก็จะเป็นสีฟ้านะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราลองกดออกมาดูนะครับ ปึ๊บนี้กดมาก็จะเจอกับเกนมุ Hyper Fumetsu Gamer นะครับบอกเลยว่าสวยงามสุดๆเลยนะครับผม นี่เป็นแบบกากเพชรด้วยนะวิบวับวิบวับเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสีโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ปิดไปเหมือนเดิมนะครับปึ๊บเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเสียงกันเลยนะครับ
私が作ったゲームのルールは私が決める。見るがいい。私の才能の集大成を。不滅の主人公があらゆる敵をなぎ倒す究極のチートゲーム。グレード不滅。変身。願いは私の手で叶えられる。グレード不滅。変身。
ต่อไปก็เอาไปเล่นกับเข็มขัดกันเลยนะครับ
マキシマムゾンビ。マキシマムガシャット。ゾンビマキシマム。
私は不滅だ。痛くも痒くもない。あ、行き過ぎた。痛くも痒くもない。無駄だ。仮面ライダークロニクルというゲーム空間において不滅の私にダメージを通すことは不可能。お前の力はそんなものか。不滅の私は倒せない。この私を倒せる未来でも予測しない限りな。 <laughs> この時を待っていた。不滅の私を倒す未来を予測するため、02の力を使う時をな。 <laughs> 私は不滅。私は不滅。 <laughs> 私は不滅。私は不滅だ。ハイパー技。
มาแปลงร่างกันอีกสักรอบนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Dx Hyper Fumetsu Gashat and Zombie Maximum Gashat นะครับ โดยรวม DX ชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะสำหรับ Masked Rider Genmu Hyper Fumetsu Gamer เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของไอเทมหรือร่างฟอร์มเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ และเสียงแปลงร่างคือเท่สุดๆนะ ถึงแม้เสียง standby มันจะตีกันไปหน่อยก็ตามนะครับ แต่โดยรวมก็คือชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ Masked Rider Genmu ร่างนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟน Masked Rider Genmu เนี่ยก็ไม่ควรพลาดกับ DX ชุดนี้เลยนะครับ โอเคครับแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย